เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo Immortal นะครับ วันนี้พี่ลุงจะมาทำ quest นะครับ Lost Rune นะครับ ซึ่งเป็นการจุดไฟให้ครบทุกเสานะครับสำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจนะครับ โอ้ผมขี้เกียจครับ ไม่อยากจะมาคิดเองนะครับ ก็วิ่งตามพี่ลุงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ลุงทำให้ดูครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีการทำก็คือค่อนข้างง่ายนะครับ เราเริ่มจากเสาซ้ายบนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเสาล่างซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็ไปล่างขวานะครับ แล้วก็ไปบนขวานะครับ เป็นเสามุมหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วไปจบที่เสากลางนะครับ แค่นี้นะครับ ก็คือครบทุกเสาแล้วครับ ก็ quest นี้ก็ผ่านได้เลย เป็นไงล่ะครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับทุกคน ง่ายมากๆเลยครับ เอาละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย